กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับถ้าทางผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกช่องทางขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาทาง
ค่ะ
Facebook Live นะเวลาดูข่าวพวกนี้แล้วมาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมเราก็บันเทิงดีเหมือนกันนะครับโอ้หลายท่านก็สนุกสนานกันมาก
<laughs> ค่ะ
ห้องเรียนนี้จะลอกข้อสอบกันไหมหนอเขาไม่ได้เน้นสอบเขาเน้นทำวิจัย
อันนี้คือเขาคัดคุณสมบัติถูกไหมคะ นี่ไงคุณอิงที่บอกผ่านเข้ารอบเนี่ยคุณ
ขัด คุณสมบัติอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สอบสัมภาษณ์400กว่าคนแล้วผ่านมา150คนใช้เกณฑ์อะไรในการคัดอ่ะ
ไม่ทราบเลยเหมือนกันนะคะ
มีอิทธิพลมากเพียงพอที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรเหรอ
ดูเป็นคนรุ่นใหม่ทำซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใส่กางเกงช้างอะนะ
เอาคุณผู้ชมตกลงกิจกรรมเขายังจัดอยู่ไหมคะ
เงียบเงียบเงียบสนิทเลยนะเนี่ย
มากๆอะค่ะ คุณอิงขนาดว่าแบบตัวแม่แห่งวงการซอฟต์พาวเวอร์เงี้ยยังไม่ไปเปิดงานเลยคือส่งที่ปรึกษาหรืออะไรสักอย่างไปดูอะ
เดี๋ยวผมลองค้นข่าวดูดีกว่าคือเข้าใจว่าเขาจะต้องประกาศกินเนสกันสัปเนี่ยช่วงเนี้ยหรือสุดสัปดาห์นี้
งานมันถึง27ไง21ถึง 27 ไง
ใช่ไหมมันจบไปแล้วนะ
ใช่
เงียบกริบเลย
อะไรลองดูซิ
นี่คนแซวคุณภูมิธรรมมาหลายคนเหมือนกันนะ <laughs> ใจเย็นๆเขาจะหลุดมันก็ปล่อยเขาหลุดไปแล้วกัน
คือไม่ไอ้นี่หรอกคุณผู้ชมคือเขาก็ไม่ได้อายไม่ได้อะไรเราก็ใช่ป่ะคะ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตเนี่ยเรื่องที่ดินอุทยานที่ดินสปก.ก็ส่วนหนึ่งนะแต่บรรดาตระกูลนักการเมืองที่ครอบครองที่ดินประหลาดๆอีกตั้งหลายตระกูล
อืม อื ม
ว่ากันไป
คุณก็ดูดิจับได้ไหมอะโถ วันเดียวจะหมดอายุความเพิ่งไปตามจับแล้วแบบจับไม่ได้เพราะอะไรรถตำรวจติดงานก่อสร้างแต่รถผู้ต้องหาเนี่ยไปฉิวเลยอะ มันยิ่งกว่าละครอีกนะ
หรือยังแบบศาลสั่งชัดเจนแล้วแต่หน่วยงานไม่ขยับ
ใครจะกล้า คุณโก้ถ้าเป็นบ้านใหญ่แล้วให้คุณให้โทษกับเจ้าหน้าที่ ได้ตำแหน่งยังเอากระเช้าไปไหว้ขอบคุณเขาอยู่ใครจะกล้าจับเขาคะนี่คือความจริงของสังคมไทยคุณผู้ชม
เนาะ
ลองเป็นเราดิโดนไปแล้วเข้าคุกไปแล้วแต่ไม่หรอกค่ะเราจะไม่มีวันทำอย่างนั้น
หรืออย่างพวกโกงสนามกอล์ฟอะไรเงี้ย
อย่าใช้คำว่าโกงคดีมันหมดอายุความ
อ๋อผิดเองที่หมดอายุความ
คดีหมดอายุความนะอย่ามาบอกว่าผมหลุดคดีพูดแล้วก็แบบเคืองนะเนี่ยแล้วโกงที่ธรณีสงฆ์ดูปากฉันนะโกงที่ธรณีสงฆ์นะ คุณยายเนื่อมนะ ตั้งใจจะมอบให้วัดนะแต่เอาล่ะวัดธรรมิการามอยู่ประจวบบ้านฉันวัดบ้านฉันคุณโก้แต่ว่าที่ที่คุณยายเนื่อมมอบให้เนี่ยมันอยู่ที่ปทุมไงคือไม่ได้อยู่ที่จังหวัดประจวบ
ครับ
ตอนแรกๆดิฉันก็งงมากไอ้ตอนตามข่าวสมัยแรกๆเลยเฮ้ยนี่มันวัดบ้านเรานี่อ้าวแล้วที่อ๋อเข้าใจละพอไกลขนาดนั้นคิดว่าจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรอ ได้สิมีคนสังเวยติดคุกไปแล้วเท่าไหร่ล่ะ อายไหม
แต่ตัวหลักก็ หมดอายุความ
หมดอายุความแล้วยังมีหน้าเที่ยวไปบอกว่าแบบผมบริสุทธิ์ไม่ หลายคดีนะคะอย่าเที่ยวไปป่าวประกาศให้เงียบเอาไว้ค่ะเพราะถ้าพูดเมื่อไหร่คนจะไปขุด
เออ
หมดอายุความไม่ได้แปลว่าคุณทำถูกค่ะ นี่พูดแล้วขึ้น
เออเหมือนวิกฤตที่ไม่วิกฤตอะไร
ฉันไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมีคนส่งนกแก้วส่งเต่าส่งอะไรมาให้ คือส่งปุ๊บเหมือนยันอ่ะแปะปุ๊บหยุดพูดทันทีอย่างเงี้ย เขาเป็นองค์กรลึกลับที่แบบ
เดี๋ยวบอกบิ๊กเต่า รอหลังตุลาค
เหร่อ
อยพูดนักข่าวรอได้
เอาอย่างนี้ มันเป็นองค์กรที่ลึกลับ
เชื่อผมเหอะเขาให้เงียบช่วงนี้เดี๋ยวพอใกล้ๆจะไปแย่งตำแหน่งกันอ่ะก็เดี๋ยวให้สัมภาษณ์กันดูเดือดอีกรอบอ่ะ
ไม่หรอกคุณโก้ที่เขาไม่ให้พูดช่วงเนี้ยเขาไม่อยากให้ภาพมันออกมาไม่ดี แต่ถ้าเกิดเขาไม่
มันยังเหลือภาพดีๆอยู่ใช่ไหม
<laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นนะเขาไม่ยุบชุด PCT เขาคงไม่กะเด็ดขาดหรอก คือเขาน่าจะมีบทเรียนมาแล้วว่า ตีงูต้องตีให้ตายอ่ะอันนี้พูดกันตามตรงนะ ไม่งั้นคือแบบ
เขายังไม่ทันตีเลย ยังไม่โดนแจ้งข้อหาเลย ยังไม่มีคดีอะไรเลย
ทุกอย่างมันคุยกันได้บอกแค่แบบเงียบไม่พูดเราอยู่กันได้
ต้องให้ความเป็นธรรมยังไม่โดนแจ้งข้อหาเลยสักข้อหาเดียว
เพราะยังอยู่ที่ปปช <laughs> ทุกอย่างอยู่ที่ปปชจ้ะ
เออ เออ
พาไปดูบิ๊กเต่าไม่พูดไม่ใช่ไม่พูดเรื่องอื่นนะใจท่านคงอยากพูดมากเมื่อวานเนี้ยเห็นแบบ เราค่อยพูด <laughs> ฉันพูดอย่างนี้กับนักข่าวเลยอะนักข่าวก็อยากรู้ไม่ได้อยากรู้เรื่องเจ๋งดอกจิกหรือเรื่องการ์ตูนอดีตผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติกรณีแก๊งตบทรัพย์ แต่นักข่าวอยากรู้เรื่องเว็บพนันของมินนี่เห็นพี่หนึ่งภาคภูมิเนี่ยโพสต์
อืม
Facebook แบบโน่นนั่นนี่ยาวเหยียดมากเลยเพราะผู้ต้องหาทั้ง8คนเนี่ยถูกสั่งไปช่วยราชการที่สปก.ของตร.ขาดจากตำแหน่งเดิมอยู่ แต่คดีเดินหน้าไหมยังไม่ทราบรู้ว่ามีคนหนึ่งที่พูดไม่ได้ก็คือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วจริงๆท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโฆษก แต่ไม่ได้พูดเพราะอะไรผบตร.ศักดิ์เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ว่าพอนักข่าวเจอพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็ถามถึงความคืบหน้าค่ะเพราะมีกรณีที่คุณวีระสมความคิดเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊ก พอมีชื่อโจ๊กปุ๊บทุกอย่างจะหยุดออกจากปากบิ๊กเต่าทันทีเลยนะคะคุณวีระสมความคิดเนี่ยไปแจ้งมาตรา 157 นะคะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะอะไรบิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์เองอ้างว่าตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีข้อมูลลับของตำรวจใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เมื่อ6 เดือนที่แล้วนะบอกถ้าแฉมาก็คือตายกันหมดอ้าว แล้วไม่พูดพูดไม่พูดไม่พอไม่ดำเนินการใดๆด้วยแบบนี้ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปฏิเสธในการตอบคำถามดังกล่าวคุณผู้ชม ก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กไปถามบิ๊กโจ๊กก็แล้วกัน
เป็นนกอินทรีอ่ะ
เป็น
เป็นนกอินทรี
ให้จิมมี่ข้างหลังมาตอบแทนได้ไหม <laughs> ผมแต่งตั้งให้คนดังในโลกโซเชียลน้องถามว่าจิมมี่ไหนอ๋อคนหลังที่เขาแบบว่า
เออ เป็นนักเรียนนอกนะเคยทำรีวิวว่าครีมปลอมครีมจริงต่างกันยังไงนะ
ใช่ใช่ คนนี้แหละคนนี้แหละ
เออ
ฉันตกข่าวมากเลยน้องถามจิมมี่ไหนก่อนอ๋อโอเค บิ๊กเต่าไม่พูดเลยอ่ะไม่กล้าแตะถึงบิ๊กโจ๊กไม่พูดถึงเลยอ่ะบอกว่า ก็ให้เป็นเรื่องบิ๊กโจ๊กไปว่ากันก็แล้วกันเพราะว่าผบ.ตร.กำชับเรื่องการให้ข่าวไปแล้วดังนั้นตนไม่อยากเป็นนกแก้วที่ต้องอยู่ในกรงตนชอบเป็นนกอินทรีมากกว่าเพราะบินสูงและเลือกเหยื่อได้แล้วก็โชว์รูปพื้นหลังโทรศัพท์เป็นรูปนกอินทรีกำลังบินบนท้องฟ้าให้สื่อมวลชนดู เพื่ออะไรอ่ะ
เป็นกิมมิคเตือนใจว่าเราต้องเป็นนกอินทรี
รูปเนี้ยเป็นรูปที่ส่งต่อจากโทรศัพท์มือถือแต่ขอไม่บอกนะว่าใครส่งให้ จะโดนหน้าเขาอยู่แล้วนั่นน่ะเขาต้องหลบภาพเขาให้ไหนขอดูซูมมาดูซิอ้าวดับไปแล้วท่านเปิดใหม่ <laughs> อ๋อเนี่ยเหรอ
จ้า จ้า
จ้าเป็นนกอินทรี
องค์กรนี้เขาก็มีอะไรแปลกๆนะ
เนี่ยไอ้จะเห็นปะล่ะบอกแล้วไม่ต้องคุณผู้ชมคะไม่ต้องตั้งทีมเชียร์ใครค่ะไม่ต้องเชียร์ใครมันเหมือนกันหมด เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันมินนี่นะแค่ชอบนกอินทรี ส่วนบิ๊กโจ๊กอะไปตะเวนไหว้พระ ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่คำชะโนด ไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเกศพระพุทธรูปปางนาคปรกถวายศาลาพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดอินทวายอีกด้วยแต่ว่าเมื่อวานนี้นะโอ้ภาพนี้สวยแฮะนักข่าวอะโทรไปถามเรื่องมอบรูปที่ผบ.ตร.ส่งรูปอะไร
อืม อ่า
รูปอะค่ะถ้ารูปนกอินทรีไม่ยังไม่ได้นะตอนนี้ผมอะอยู่ราชการ3จังหวัดชายแดนใต้มากับท่านนายกยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยบิ๊กต่อก็บอกเดี๋ยวบิ๊กต่อก็ต้องลงไป
เมื่อวันซืนอยู่ใต้ เมื่อวานไปอยู่อุดร <laughs>
มีเครื่องบินบินได้
เต็มที่เต็มที่
มีเครื่องบินบินได้
ภาพคุ้นๆเนาะเออใส่เสื้อขาวเดินสายทำบุญเนี่ย
แต่ของแท้ต้องใส่กางเกงขาสั้นนะปปช.ค่ะปปช.มีการประชุมกันและคุณนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาปปช.ออกมาบอกว่า ไม่ต้องรอวันนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องเว็บพนันมินนี่นักข่าวก็อ้าวแต่นี่มันเป็นประเด็นสำคัญนะคะเพราะว่าในสำนวนนั้นเนี่ยมีการกล่าวหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ด้วย ก็เลยก็วาระมันเยอะคุณเข้าใจไหมวาระปกติมันเยอะมากเลยที่จะเอาเข้าสู่การพิจารณาดังนั้นพิจารณาไม่ทันขณะที่การประชุมปปช.ในวันนี้ค่ะ29 กุมภาพันธ์จะเป็นการประชุมเรื่องกฎหมายไม่มีเรื่องคดีคาดว่าเรื่องดังกล่าวจะเข้าได้ทันภายใน 1-2 สัปดาห์หลังจากนี้ เพราะอะไรเรื่องนี้คุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าประชาชนสนใจมากนี่ขนาดประชาชนสนใจมากนะปปช.ก็เลยต้องเร่งเอามาพิจารณาส่วนจะให้ตำรวจเอากลับไปทำเองไหม ย้ำว่าอย่างนี้ค่ะเรื่องนี้ผู้ถูกกล่าวหาเป็นถึงระดับรองผบ.ตร.อีกทั้งต้องดูว่าเข้าเกณฑ์ว่าเป็นข้อกล่าวหาร้ายแรงหรือไม่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการปปช.ค่ะ
คือถ้ามาให้สัมภาษณ์ส่งเนี้ย น่าจะไม่ได้ส่งกลับไปหรอกครับ เนาะ อย่างไรก็ตามมีความเคลื่อนไหวบิ๊กโจ๊กอันหนึ่งน่าสนใจนะ คุณผู้ชมเคยไปตามเพจ Facebook สุรเชษฐ์หักพานไหม
ตามอยู่
เมื่อก่อนเนี่ยมีความเคลื่อนไหวตลอดเลย
ใช่
แล้วก็เลิกใช้ไป 5 ปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องกับอดีตผบ.ตร.
โดนย้าย โดนย้ายไป
ย้ายเข้ากรุเข้ามาที่สำนักนายกตอนนั้นนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในเพจ Facebook ดังกล่าวนะครับ ข้อความบนหน้าปกระบุซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อตรงต่อประชาชนยึดประโยชน์ของประชาชนและชาติเป็นที่ตั้งนะ Professional Police อยู่ๆก็มีการปรับเปลี่ยนรูปหน้าปกเป็นภาพใหม่อันนี้
แล้วก็รูปปกด้วยรูป
รูปโปรไฟล์
โปรไฟล์ด้วยก็เปลี่ยน
เพจดังกล่าวคนกดไลค์ประมาณ 300,000 คนโดยประมาณแล้วก็ผู้ติดตามอยู่ประมาณ 300,000 คนนะครับแต่ว่าเอาจริงๆคืออัลกอริทึม Facebook เนี่ยถ้าเกิดไม่มีความเคลื่อนไหวนานๆคนก็จะเห็นไม่ถึง 300,000 หรอกนะ เพจ Facebook เนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวไปตั้งแต่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ขณะนั้นเมื่อปี 62 นะครับสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ราชการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากตำแหน่งเดิม ตามมาด้วยที่ประชุมครม.มีมติโอนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดสำนักนายกก็คาดว่าการเปิดเพจนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไป 5 ปีเนี่ย ก็จะต้องการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหลังจากถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บไซต์การพนันเครือข่ายมินนี่หรือไม่อย่างใดนะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ
อืม
2 อาทิตย์ พี่หนึ่งพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยในตำรวจใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความเคลื่อนไหวใน Facebook เช่นเดียวกันคือเปิดเพจ Facebook ชื่อเพจภาคภูมิพิศมัยนะครับเป็นเพจ Facebook ใหม่เมื่อ 11 กุมภาพันธ์อัปโหลดภาพหน้าปกระบุว่านอกเครื่องแบบโดยพบว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็โพสต์ภาพไลฟ์สไตล์การทำอาหาร
อืม
กับโรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังหลังๆก็โพสต์ข่าวชี้แจงกรณีมีการถ่ายภาพอัยการแล้วก็ล่าสุดโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยไปออกกำลังกายแล้วก็ทำบุญ
อืม
เตรียมหาอาชีพสำรองเหรอ
หน้าใสเวอร์อะ
นอกจากนี้นะครับทางพันตำรวจเอกภาคภูมิยังลงโฆษณา Facebook หรือว่ายิง ad ด้วยนะ
จ้ะ
ซื้อ ad ด้วยอ่ะ
เอ้า
เป็นภาพหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอลาออกจากราชการพร้อมระบุข้อความขอต่อสู้แบบประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เรียกร้องขอความเป็นธรรมไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ไปคุกคามใครข้าราชการไม่มีใครอยากออกจากราชการ 32 ปีในชีวิตตำรวจวันนี้ขอต่อสู้มือเปล่าเพื่อส่วนรวมและองค์กรตำรวจ ไม่ต้องได้รับผลกระทบหนังสือฉบับนี้ผมตั้งใจยื่นตั้งแต่ 12 กุมภาพันธ์ไว้แล้วครับแล้วก็แฮชแท็กใช้คำว่านายภาคภูมิพิศมัยครับ จ้ะ
เราโทษใครได้อ่ะคุณโก้
แม้แต่นี่แหละยุคนี้ใช้สื่อสู้กัน
นี่ เจอแล้วเขาเลื่อนงาน
ฮะ เล่นอะไร
อีกงานแข่งกินปาท่องโก๋แข่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
ขออภัยขออภัย
เราไม่รู้เรื่องเลยค่ะอันนี้ลงใน Facebook Fanpage
หมายถึงว่าเลื่อนตอนประกาศผลเหรอ
เป็นเว็บ ไม่ใช่เลื่อนการจัดกิจ่กรรมเลย
เลื อนตั้งแต่วันที่ 21ก็เลื่อนไปแล้วเหรอ
ถูกคุณโก
อ้าวเหร้อ
ใครจะไปรู้บ้างเนี่ย
แต่ตอนแถลงข่าวนี้ข่าวใหญ่โตมากเลยนะตอนเลื่อนนี่เงียบกริบ
เข้าไปดูเว็บไซต์คือ thailandsoftpowerchallenge.com ค่ะมีการทำ artwork แจ้งใน Facebook แจ้งลงในเพจค่ะบอกว่างาน Thailand Soft Power X Guinness World Records Challenge เลื่อนการจัดงานไปเป็นวันที่ 23-29 พฤษภาคม 67
คุณเลื่อนไกลมากอ่ะ
ก็ใช่อะสินี่ ให้เราไม่รู้เลยอะไม่ต้องขออภัยคุณโก้ไม่มีใครตำหนิเราอยู่แล้ว
อ๋อขออภัยขออภัย
มันเงียบมากขนาดที่ว่าไอ้เราก็งง ทุกคนก็งง มีการตั้งคำถามทำไมถึงเลื่อนทีมข่าวเนี่ยเขาสอบถามไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ททท.ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าไม่มีการชี้แจงถึงเหตุผลของการเลื่อนการจัดงานครั้งนี้
โอ้โห ผมเข้าไปใน Google นะ พิมพ์คำค้นหาว่าเลื่อน Thailand Soft Power มีข่าวที่เกี่ยวข้อง ลงอยู่1ข่าว
ค่ะ
จาก1สำนักคือ Space Bar
อันนี้ต้องให้เครดิต Space Bar ด้วย
ไม่มีสื่อหลักลงข่าวนี้เลยอ่ะ
มันเป็นเว็บของททท.นี่ไง คุณจะสมัครไหมเฟ้นหาผู้กล้าจากสร้างสถิติใหม่ กินขนมไทย
แล้วปัญหาคือแต่เดิมเนี่ยชวนผู้สนใจสมัครเข้าแข่งขัน 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์
อ่าฮะ
แต่ข่าวที่บอกว่าเลื่อนเนี่ยลงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โอ้โหถ้าเป็น organize นี่โดนด่ายับไปแล้วนะ
ก็ไม่มีคนสมัครไง
อ๋อเหรอ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นไง
อ๋อเหรอ
เอ๊ะแต่เข้าไปดูไม่มีบอกเลื่อนนะคุณโก้นะ ดูเพิ่มเติม coming soon จ้ะ coming soon coming soon ดูเอาเถิด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในเพจมีเป็น pop-up เด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ ว่าเลื่อน ใน Website ของเขาอะเนาะ Thailand Soft Power เนี่ย Challenge เฮ้ย
ใช่สมัครไหม
แต่เดิมบอกว่าจะแข่งกัน 21 ถึง 27
ถูกต้อง
แต่ประกาศเลื่อนข่าวมาวันที่ 26
ถูกต้อง
เอาที่สบายใจแล้วกัน
ใครสบายใจอ่ะ
งบ 15 ล้านอะ เฉพาะกิจกรรมเนี่ย นะคุณผู้ชมซ้อมได้นะครับใส่กางเกงช้างใส่หน้ากากกีตาโขน
เนี่ย
กินป๊อปคอร์นกับปาท่องโก๋
คุณโก้ตลกมากเลยกินขนมไทยคือปลาท่องโก ปลาท่องโกเป็นขนมไทยหรอ
ป๊อปคอร์นเงี้ย
ไปดูข่าวนี้ดีกว่า อย่างที่บอกไปคุณวีระสมความคิดเนี่ยไปที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่ใช่อะไรสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีข้อมูลนะตายนี่ตายหมู่นะมีข้อมูลพร้อมแฉเลยนะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กพูดมา6 เดือนแล้ว ความคืบหน้าไปถึงไหนถ้ารู้ว่ามีข้อมูลการทุจริตแล้วไม่ออกมากระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นายวีระบอกว่าบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเนี่ยมีข้อมูลลับของนายตำรวจใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งหากบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีข้อมูลที่จะทำให้ตำรวจระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายทั้งหมดก็แปลว่ามันเป็นเรื่องของการทุจริตใช่ไหมแต่ทำไมไม่ดำเนินการล่ะอย่าลืมนะว่าบิ๊กโจ๊กมีตำแหน่งเป็นถึงรองผบ.ตร.ดูแลความมั่นคงหากเรื่องที่บิ๊กโจ๊กพูดเป็นเรื่องจริงและเกี่ยวกับนายตำรวจยศใหญ่ๆที่ไปทุจริตถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงโดยตรงหรือไม่นี่6 เดือนกว่าแล้วนะไม่เห็นมีการดำเนินการใดๆเลย และจากพฤติกรรมดังกล่าวจึงตัดสินใจมาร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่รู้ว่ามีคนทำผิดแต่ไม่ดำเนินการทางกฎหมายเพียงแค่พูดขู่เท่านั้น วันนี้คุณวีระบอกว่าหมายถึงเมื่อวานนะถือโอกาสเข้าร้องขอให้มีการตรวจสอบอนุกรรมการปปช.ด้วยที่ว่ากันว่ามีการช่วยเหลือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สมัยที่เคยถูกร้องเรียนตรวจสอบกรณีเรียกรับเงินร้านคาราโอเกะที่จังหวัดนครพนมอุดรธานีและหนองคายเมื่อ10 กว่าปีก่อนหน้าโน้นนะคะกรณีนี้ปปช.สรุปว่าไม่มีความผิดเป็นเพียงการตรวจสอบเบื้องต้นในขณะที่สอบสวนกลางเนี่ยมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนและรวมถึงพฤติกรรมสอดคล้องก่อนหน้านี้ที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตามสื่อสังคมออนไลน์เป็นคลิปสนทนากับลูกน้องในทำนองที่ว่า มีกรรมการปปช.คอยช่วยเหลืออยู่ ที่คุณสนธิโดนฟ้องนั่นแหละ
เนาะ อ้าวอีกกรณีหนึ่งเรื่องของแก๊งตบทรัพย์นะครับมีความคืบหน้านิดหน่อย <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะจากบิ๊กเต่านักข่าวไปรอถามเรื่องบิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่าไม่ตอบแต่พอถามเรื่องแก๊งตบทรัพย์บิ๊กเต่าตอบนะความคืบหน้ากรณีนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกแล้วก็พิมพ์ณัฐฐาจิระพุทธิภาคหรือว่าการ์ตูนนะครับอดีตผู้สมัครสสของรวมไทยสร้างชาติทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวเข้ายื่นเอกสารตั้งแต่วันที่ 27 นะบอกว่าเบื้องต้นทั้งคู่นำเอกสารมายื่นต่อพนักงานสอบสวนและยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาส่วนการซักถามถึงประเด็นต่างๆทั้งคู่ตอบเพียงว่าไม่มีส่วนรู้เห็นดังนั้นกระบวนการหลังจากนี้ต้องพูดคุยกันในชั้นศาลส่วนประเด็นการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐพนักงานสอบสวนยังต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบอยู่ขณะที่พยานหลักฐานอื่นๆเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะนำมายื่นหรือไม่ก็ได้แต่ยืนยันขณะนี้พบพยานหลักฐานที่มีเพียงพอต่อการดำเนินคดีกับทั้งคู่แล้วนะครับส่วนเรื่องผู้เสียหายรายอื่นขณะนี้มีการขยายไว้ไปถึงวงที่3มูลค่าความเสียหาย3ล้านบาทและมีการจ่ายเงินเรียบร้อยวงนี้ขอทำเงียบๆอันนี้ตำรวจบอกเพราะไม่อยากกระทบต่อระบบราชการขณะที่ผู้เสียหายเองก็พร้อมจะเข้ามาให้การโดยจะกันเอาไว้เป็นพยานครับ
ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ เป็นอัยการหญิงต้องไปแจ้งความอะค่ะ ถูกรองอัยการสูงสุดท่านหนึ่งเนี่ย คุกคามข่มขู่ลวนลามอะค่ะ
อืม อืม
เรื่องนี้ คุณเรวัตจันทร์ประเสริฐประธานคณะกรรมการอัยการ แล้วก็เป็นประธานการประชุมกอ.เนี่ยมีการพิจารณาหลายเรื่อง แต่ทีนี้มันมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่พนักงานอัยการหญิง ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ท่าฉัตรชัย อำเภอถลางค่ะ ว่าโดนรองอัยการสูงสุดคนหนึ่งกระทำอนาจารและมีการยื่นหนังสือร้องเรียนกรณีถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรมจากรองอัยการคนดังกล่าวต่อคณะกรรมการอัยการแล้วนะคะซึ่งที่ประชุมก็มีการพิจารณาเรื่องนี้แต่ว่าเป็นวาระท้ายๆนะคะ หลังจากการพิจารณาเรื่องการโยกย้ายเป็นวาระหลักอะค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยมีรายงานบอกว่ารองอัยการที่ตกเป็นข่าวเนี่ยก็มาประชุมในฐานะกอ.ด้วยนะคะ แหล่งข่าวไปเจอรองอัยการคนที่เป็นประเด็นสีหน้าไม่สู้ดีและเคร่งเครียด ผู้สื่อข่าวก็ไปรอทำข่าวที่สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นจำนวนมาก ก็พยายามจะโทรไปสอบถามกับอัยการสาวที่เป็นผู้เสียหาย แต่ทางนั้นก็ไม่ได้รับโทรศัพท์จนกระทั่งช่วงสายค่ะ ผู้สื่อข่าวแจ้งแสดงตัวเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ก็ได้รับการปฏิเสธไม่ให้ข้อมูล เพราะบอกว่า ทราบหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเองได้ยังไง แล้วก็วางหูแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะอัยการสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ท่าฉัตรชัยที่ถลางภูเก็ตนะคะ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าถูกรองอัยการสูงสุดคนหนึ่งลวนลาม ก็เลยไปร้องเรียนกับกอ.
ทีนี้ช่วงเย็น 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รองอัยการสูงสุดที่ถูกอัยการหญิงกล่าวหาว่าลวนลามก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลางค่ะ ปฏิเสธบอกไม่จริงเลย และเรื่องนี้ทำให้รองอัยการสูงสุดเนี่ยเสียชื่อเสียงด้วย คาดว่าสาเหตุมาจากกรณีที่อัยการหญิงรายนี้ไม่พอใจที่ถูกโยกย้าย ซึ่งถูกย้ายจากอัยการแขวงภูเก็ตมาเป็นอัยการที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติด 4 ที่กรุงเทพใต้ ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครจริงใครเท็จ ที่น่าสนใจคือการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.วังทองหลางเนี่ยรองอัยการสูงสุดรายนี้บอกว่าตามที่ปรากฏในสื่อค่ะ ว่ามีการนำรายงานประจำวันของพนักงานอัยการหญิงคนหนึ่งออกมาเผยแพร่ในสื่อมวลชน โดยมีข้อเท็จจริงว่า อัยการรองอัยการสูงสุดเนี่ยไปรับประทานอาหารกันที่ร้านโฮคิทเช่นซีฟู้ดที่เหม่งจ่ายประชาอุทิศ และตอนอยู่ในร้านอันนี้คือผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความเขาเล่าพฤติการให้ฟังก็ไปกินข้าวกันโฮคิทเช่นปรากฏว่าตอนอยู่ในร้านเนี่ย อัยการหญิงคนนี้ ถูกรองอัยการสูงสุด เข้าไปโอบกอดที่ร่างกายโดยไม่ได้รับความยินยอมจากนั้นก็ชวนไปนั่งรถด้วยกันแล้วก็เอื้อมมือมาโอบกอดอัยการหญิงคนดังกล่าวยื่นหน้ามาใกล้แล้วบอกขอหอมแก้มหน่อยแต่อัยการหญิงคนนั้นไม่ยินยอมปัดมือออก ทำให้รองอัยการสูงสุดไม่พอใจจอดรถและไล่ลงจากรถ ซึ่ง กรณีนี้เป็นข่าวทำให้รองอัยการสูงสุดที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเสื่อมเสียชื่อเสียงและได้รับความเสียหายอีกทั้งตำแหน่งเนี่ยเป็นข้าราชการอัยการระดับสูงสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการแต่งตั้งยกย้ายที่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของตัวเอง เอาล่ะมีสองคนความจริงคนละอย่างกันเลยนะมูลอย่าใช้คำว่าความจริงข้อมูลคนละอย่างกันเลยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะคะ หมายถึงตัวรองอัยการสูงสุดที่ถูกกล่าวหานะต่อมา 17 นาฬิกาค่ะ คณะกรรมการอัยการหรือกอ.ประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มีรายงานว่าอัยการหญิงคนดังกล่าวยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมขอให้พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายใหม่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องการถูกลวนลามตามที่ได้เคยลงบันทึกประจำวันก็เลยเห็นควรให้อัยการหญิงคนดังกล่าวเนี่ยย้ายไปประจำที่สำนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตตามคำร้องโดยรองอัยการสูงสุดคู่กรณีที่เคยอภิปรายคัดค้านในที่ประชุมโต๊ะเล็กและเคยระบุว่าอัยการหญิงคนดังกล่าวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเรียกรับผลประโยชน์ก็ไม่ได้ออกมาค้านด้วย เฮ้ย มันจะเงียบไปหรือเปล่า แต่ว่าได้เป็น
แต่มันคือคดีแล้วนี่
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ผู้หญิงอะแจ้งความแต่ผู้ชายอะลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ครับ
ก็แปลกๆ
ก็คงจะเงียบในชั้น ในองค์กรอัยการก็รอดูความคืบหน้าทางคดีไปแล้วกันเดี๋ยวคงว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ
พักสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวคปท.ที่เมื่อวานนี้ไปยื่นหนังสือให้กองทัพเรือนั้นช่วยดูแลอธิปไตยโดยเฉพาะกรณีไทยกัมพูชาให้ดีนะครับรวมไปถึงประเด็นนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวภูเก็ตและเกิดอุบัติเหตุตอนแรกเนี่ยเขาอ้างว่าผู้ประกอบการไม่รับผิดชอบ
สุดท้าย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่รัฐลงไปช่วยดูก็เคลียร์กันจบแล้วนะแต่ข่าวเสียๆออกไปที่เมืองจีนเป็น10 ล้านวิวแล้วแล้วกลับมาดูรายละเอียดครับ
ค่ะ